รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย เอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโคร คู่คิดธุรกิจคุณ
สวัสดีเช้าวันหยุดแบบนี้ครับกับรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดและผมเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณครับรายการของเราเหมาะสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหาร และคนที่อยากจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเองครับเพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปหาร้านอาหารที่มีการตกแต่งสวยๆ แล้วก็เมนูเด็ดๆนำมาฝากกัน แล้ววันนี้ครับผมมาในย่านพัฒนาการเขาบอกว่าถ้ามาที่นี่ต้องมาที่ร้านนี้เลยครับกับร้าน Chlorophyll Green House Restaurant ครับร้านอาหารเก๋ๆในสไตล์ธรรมชาติ แล้วก็อาหารไทยฟิวชั่นจะสวยงามขนาดไหน และก็จะมีเมนูเด็ดแบบใด ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ช่วงเมนูจานเด็ด
และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณสราวุธไอสุริยะสมบัติผู้จัดการร้าน Chlorophyll Green House Restaurant ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
คุณสราวุธครับต้องบอกก่อนเลยว่าเข้ามาเนี่ยไม่นึกว่าร้านจะมีบรรยากาศที่ร่มรื่นเป็นธรรมชาติขนาดนี้
ครับ ครับ
เพราะว่าอยู่ใกล้ๆเรียกว่าใจกลางเมืองเลย
ใช่ครับ ครับผม
การตกแต่งร้านเนี่ยเราตกแต่งสไตล์ไหนครับ
ก็จริงๆเป็นการตกแต่งสไตล์ธรรมชาติผสมผสานกับอ่าวินเทจนิดๆนะครับจะมีกลิ่นอายของวินเทจด้วยผสมผสานเข้าไป
อ่าฮะ อาเอาล่ะดูการตกแต่งกับตัวสถานที่ร้านไปแล้ว
ครับผ่ม
ผมว่าถึงเวลาที่จะมาดูอาหารจานเด็ดของร้านกันดีกว่าครับว่า
ครับ
เมนูจานเด็ดของเขามีอะไรกันบ้างที่เมนูแรกเลยครับ
เมนูนี้ชื่อว่ากุ้งทอดลิ้นจี่
อืม
นะครับกุ้งทอดลิ้นจี่เป็นการผสมผสานระหว่างเอ่ออาหารของสด
ครับ
เข้ากับผลไม้
อืม
นะครับออกฟิวชั่นนิดๆสไตล์ฟิวชั่น
อืม
นะครับ
มีส่วนผสมของอะไรบ้างครับ
ก็จะมีวัตถุดิบหลักจะมีกุ้งนะครับเราใช้กุ้งนะครับอ่าลิ้นจี่ใช้เป็นลูกเลยนะฮะลิ้นจี่
อ่า
ใช่ครับแล้วก็จะมีแป้งนะครับแป้งทอดกรอบแป้งมันนะครับ
อ่า
มีมายองเนสแล้วก็มีไข่กุ้งครับ
อ๋อเรียกว่าอาหารฟิวชั่นเลยนะฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
แค่เมนูแรกก็น่าสนใจแล้วนะครับผมว่าไปดูเมนูจานเด็ดอื่นๆกันดีกว่าครับ
ครับ ครับผม
และตอนนี้นะครับมีแต่ของน่าทานเต็มโต๊ะไปหมดเลย ให้คุณสราวุธแนะนำแต่ละเมนูเลยดีกว่าครับ
ได้ครับเมนูแรกเนี่ยนะครับกุ้งทอดลิ้นจี่
อ่า
นะครับส่วนเมนูที่สองเนี่ยนะครับตอนนี้จะเป็นปลาหิมะเจียนผักกาดแก้ว
อืม อืม
นะครับอ่าเมนูที่สามจะเป็นข้าวกล้องอบมะพร้าวอ่อน
ครับผม
นะครับแล้วก็เมนูที่สี่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นอ่าลาบปลาแซลมอน
ครับผมอันนี้เด็ดกว่า
ครับผม ใช่ครับ
เสิร์ฟพร้อมน้ำมะพร้าวสดๆด้วย
ใช่ครับมะพร้าวอ่อนสดๆเลยครับ
ก็คือให้เห็นเลยนะครับว่าเฉาะออกมาแล้วก็นำน้ำ
ครับ ใช่ครับ
มาใช้ได้อีกด้วย เรียกว่า มีเครื่องเยอะมาก
ใช่เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ
อ่า
ครับผมครับผม
ถึงเวลาที่ผมว่าผมจะต้องลองดูแล้วล่ะครับว่าหน้าตาแต่ละอย่างเนี่ยน่าทานมากๆ รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามผมไปเลยครับ ต้องบอกว่าอร่อยทุกจานจริงๆเลยครับ
ครับผม
อร่อยขนาดนี้เนี่ยตอนนี้อยากรู้แล้วครับว่าแต่ละเมนูราคาเท่าไหร่ครับ
ครับอ่าอย่าง ยำปลาแซลมอนจานเนี้ยนะครับราคาร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืม ร้อยยี่สิบบาท
ครับผม
อืม
อ่ากุ้งทอดลิ้นจี่จานนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
นะครับส่วนข้าวกล้องอบมะพร้าวอ่อนหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท
ครับผม
นะครับปลาหิมะชิ้นโตๆจานใหญ่จานนี้สี่ร้อยแปดสิบห้าบาท
อ๋อ ราคาไม่แพงนะครับ
ใช่ครับผมใช่
เพราะไปทานตามร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปที่อยู่ตามห้างนี่
ครับ
อย่างนี้ก็ผมว่ามีเกิน ห้าร้อย แน่นอน
ครับผมใช่
เรียกว่าราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพของวัตถุดิบแล้วก็ตัวรสชาติอาหารเนี่ยถือว่าดีมากๆเลย
ครับ
เรามีวิธีการในการคัดเลือกวัตถุดิบยังไงครับ
ก็เราคัดเลือกซัปพลายเออร์นะครับที่มีมาตรฐานนะครับที่มีคุณภาพ
ครับ
นะครับความสดใหม่และที่สำคัญเนี่ยราคาต้องไม่แพงมากเพื่อที่เราจะได้มาตั้งราคาขายกับลูกค้าเนี่ยไม่สูงมากจนเกินไปื
อืม อ ม อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลย
ครับผม
เพราะว่าต่อให้อร่อยยังไง
ใช่ครับ
ถ้าราคาแพงมากลูกค้าก็อาจจะมาไม่เยอะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผม
อา และแน่นอนครับสำหรับร้านอาหารใหญ่ๆแบบนี้สามารถจุคนได้ สี่ร้อย กว่าคนการบริหารจัดการย่อมมีความยากลำบากทั้งพนักงานในครัวหรือว่าหน้าร้านหลังร้านต่างๆนานาเรามีวิธีในการดูแลบริหารจัดการร้านยังไงครับให้ประสบความสำเร็จ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม ต้อง ต้องหนึ่งเลยเนี่ยต้องมีความชอบก่อน
อืม
นะครับแล้วมีใจรักรักที่อ่าจะทำอาหาร
ครับ
นะครับรักในการบริการนะครับต้องมี
ครับ
service mind
ครับ
นะครับยิ่งถ้ามีประสบการณ์ด้วยเนี่ยยิ่งดีเลยครับนะครับจะทำให้การจัดการบริหารได้ง่ายง่ายยิ่งขึ้นครับ
อา อา
ครับผม
ทุกอย่างก็ง่ายๆครับ เริ่มจากความรักเพราะว่าถ้าเราทำงานแล้วเราเกิดความรักความสนุกกับงานของเรา
ครับใช่ครับ
เราก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นงาน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เราจะรู้สึกว่าทุกวันเรามีความสุขในการที่อยากจะได้ทำอะไร
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใส่ใจแล้วก็ความรักลงไปในธุรกิจของคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหน รับรองประสบความสำเร็จแน่นอนเอาล่ะ
ครับ
แล้วถ้าสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่เห็นผมอร่อยขนาดนี้ อยากจะมาอิ่มอร่อยบ้าง ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ร้านตั้งอยู่ที่เอ่อซอยพัฒนาการ ห้าสิบสาม
ครับผม
นะครับวิ่งเข้าซอยมาประมาณ แปดร้อย เมตร
ครับ
ร้านอยู่ซ้ายมือครับ
อืม
สังเกตหน้าร้านจะมีกังหันน้ำใหญ่ๆอยู่หน้าร้านเลยครับครับ
อ่า หรือง่ายๆนะครับ เข้ามาจากปากซอยข้ามทางรถไฟวิ่งมาให้เจอทางรถไฟเจอร้านแน่นอน
ใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดหลงทางหรืออยากจะโทรมาจอง หรือว่าโทรมาถามข้อมูลเนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์หรือโซเชียลมีเดียไหมครับ
ครับ ใช่ครับเบอร์โทรศัพท์อ่าศูนย์ สอง สาม สอง สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้าถึงสี่ หกนะครับอ่าในส่วนของช่องทางก็จะมี Facebook นะครับ
ครับ
Chlorophyll Restaurant Bar นะครับเพจร้านนะครับ search เข้าไปใน Google เลยครับใส่คำว่าร้าน Chlorophyll ก็จะเจอหน้าเพจร้านเลยครับ
อ่าง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาอิ่มอร่อยแบบนี้และที่สำคัญอยากจะบอกว่าวันนี้มีของขวัญของรางวัลให้กับผู้ชมทางบ้านด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม ใช่ครับใช่ครับอ่าเรามีส่วนลดให้นะครับสำหรับทุกเมนูเลยนะครับสำหรับแฟนๆรายการที่บอกว่ามาจากรายการ Food Morning นะครับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนเลยครับผม
อืม อ่าตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยานะครับ ผมแนะนำเลยครับว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนกับอาหารรสชาติอร่อยๆแบบนี้กับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่ Chlorophyll Greenhouse Restaurant ครับสำหรับอาหารอร่อยเต็มปากเต็มคำแบบนี้นะครับ ทางรายการ Food Morning เมนูจานเด็ด ก็ขอมอบเกียรติบัตรและของที่ระลึกจากทาง เอโร เอโร สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพสำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะขอมอบไว้ให้กับ Chlorophyll Greenhouse Restaurant ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
และช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะครับ เราจะพาไปดูวิธีการคัดเลือกวัตถุดิบเพื่อนำมาประกอบอาหารสำหรับเมนู Recommend ครับ